ทางเดินหายใจนะ เท่าที่ดูเนาะจริงๆเราก็ไม่ไม่ไม่ได้สนับสนุนอะไรอย่างนั้นเพราะเรา บอกตรงถ้า คนท่านที่ฟังอยู่ไม่พอใจก็ออกไปเออผ่านไปได้นะคะผ่านไปได้เลยเพราะเรา อยากจะช่วยให้ ไอ้ป่วยไข้มันทุเลาลงเนี่ยนะ ถึงกับมาต้องล็อกล็อกดาวน์กันใหม่เนี่ยโอ้โห สะบักสะบอมค่ะ ที่นั่งคุยอยู่นี่ก็บอมเลยนะคะ มันจำกัดจำเขียว่าเออเราจะต้อง หรือว่าจะกินข้าวแค่มื้อเดียวนะจะกินตอนค่ำหรือจะกินตอนบ่ายดีเนาะ หรือจะกินตอนค่ำมื้อเดียวอย่างเดียวนะคะหรือว่าจะกินมื้อเช้าอย่างเดียวตอนค่ำไม่กินนะคะ ทำตัวแบบพระฉันมื้อเดียวอ่ะเพื่อความประหยัดเป็นในตัวด้วยเนาะ เพราะว่าร้านอาหารใกล้บ้านเนี่ยเขาก็ทำอาหารพอใช้พอกินได้เลยแหละ จานละแปดสิบบาทอาหารตามสั่งเป็นข้าวผัด ทะเลเนี่ยนะ ได้ลงใน Facebook ไว้นั่นแหละแปดสิบบาทนะคะถ้าเราไม่สั่งน้ำยังไงก็แปดสิบบาทแต่เขาจะมีน้ำแช่ตู้เย็น อย่างดีมาให้เราเลยหนึ่งเหยือก แปดสิบบาทมีกุ้ง น่าจะมีปลาหมึกสักสองตัวหรือตัวเดียวนี่แหละนะแล้วก็มีกุ้งสี่ห้าตัวเราบอกเขาเลยว่าเราเอากุ้งเยอะเอาปลาหมึกเยอะเลยก็ว่าไปนะคะเขาก็จะถามว่าพิเศษไหมถ้าพิเศษก็ร้อยยี่สิบบาทนะกินไม่หมดแน่นอน ก็ ถ้าเรากินอาหารอยู่บ้านเราก็ต้องเลือกให้มันมีคลอโรฟิลมีผัก น้ำพริกอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะอ่านถ้ามีเพื่อนท่านใดเปิดฟังนะคะทักทายกันไว้ อู้มีสามคนเข้ามา กดไปหนึ่งแล้วขอดูซิว่าใครเขียนอะไรมั่งไหม แชทสดข้อความซ่อนข้อความโทพิก ตอนนี้ ก็คือมันอยู่ที่บ้านของเราเนาะไม่รู้จะไปถ่ายอะไร แล้วก็ไม่ได้ไลฟ์สดมานานแล้ว ช่วงนี้ก็มีน้ำขิงเป็นขิงผงจากที่กินขิงขิงสดบ้างนะ แล้วก็เป็นกระชายผงนะคะแล้วก็เอ่อชามัทฉะ ชาเขียวผสมกันสามอย่างแล้วก็กาแฟหนึ่งซองนะคะกาแฟ ที อิน วัน กาแฟที่เราอาจจะถูกหลอกว่าไอ้กินมันไปแล้วอีกไม่รู้ตัวหรอกเมื่อไหร่จะมีน้ำหนักลดเราไม่เชื่อนะคะเพราะว่ามันไม่ขึ้นไม่ลงมันก็อยู่ที่เดิมนะคะ ฝรั่งเขายังชิวๆอยู่นะคะ เขาไม่ใส่แมส เป็นปกติ ทั้งๆที่ตอนนี้เขาให้เรา ทุกคน สวมแมสนะคะ ถ้าสองคนขึ้นไปเนาะ แต่ว่า ไม่ได้แล้วค่ะมันมันเป็นไปไม่ได้แล้ว เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้เข้มแข็งเรื่องนี้นะ เขาจะเข้มแข็งตรงที่ว่าใครจะเข้ามาจะไปพักที่ไหนนะคะ ก็คือต้องการให้มันมีรายได้เข้ามา support ตาม นโยบาย sandbox สมุยโมเดล sandbox sandbox โมเดลเดียวกับภูเก็ต แต่ว่าสามเกาะนี้ไม่ต้องอยู่ที่ใดที่หนึ่งภายในระยะแรกนะคะเข้าออกเข้ามาก็เที่ยวได้เลยเนาะ แล้วผู้ที่มี เอกสารครบพร้อมถ่าย ฉีดยาครบมาจากพื้นที่สีแดงเข้ม ถ้าเป็นคนไทยทำไมต้องสิบสี่วันไม่แน่ใจทำไมทำอย่างนั้นเนาะ ในเมื่อถ้าเขาฉีดครบแล้วก็ให้เขาเที่ยวได้เลยแต่เขาบอกว่าต้องกักตัวนะคะ ยิ่งเป็นญาติพี่น้องกันกักตัวในบ้านเขาก็ไม่แจ้งเขาไม่รายงานอสมนะ แต่เห็นคนไทยเปิดหน้านะคะ มาเกาะพะงันไม่ได้ใส่แมสเยอะเลยค่ะ แล้วอย่างเนี้ย จะไปทำมาตรการได้ยังไงกับผู้คนที่เป็นต่างชาติเนาะ เขารู้ดีอยู่นะคะเขามาในจากพื้นที่เข้มอะเนาะเขาก็คงจะเบื่อหน้ากากแหละมาทะเล ความคิดของเขามันเป็นความคิดส่วนตัวว่าเขา ไม่ใส่อะใช่ไหมแต่ว่าทางการให้ใส่แต่ก็ไม่มีใครใส่นะ ประมาณนี้แหละ แต่คนบนเกาะนี่โหยเคร่งครัดน่าดูนะคะเคร่งครัดจริงๆเลยหน้าที่นี้ สามคนอยู่เป็นเพื่อนกันยี่สิบนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวสัญญาจะขึ้นใหม่ เดี๋ยวขอไอ้ บันทึกไฮไลท์อีกรอบนึง